Welcome back AK Auto Drive วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับขีดความสามารถของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในแวดวงการทหารไทย นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ที่ถูกติดตั้งระบบ CCISR ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีสำคัญของยุคสมัยใหม่ สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคย CCISR ย่อมาจาก Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance และ Reconnaissance หรือแปลตรงตัวก็คือระบบบังคับบัญชาควบคุมการสื่อสารคอมพิวเตอร์ ข่าวกรองการลาดตระเวน และการสอดแนมทั้งหมดนี้คือหัวใจหลักของสงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้วัดกันแค่ความเร็วหรืออาวุธ แต่คือการครองข้อมูลและเครือข่ายการรบ นักวิเคราะห์ทางทหารต่างยืนยันว่าการติดตั้งระบบ CCISR บนเครื่องบินขับไล่ไทยนั้นถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะทำให้เครื่องบินไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่กลายเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายการรบ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียม เรือรบบกและโดรนในอากาศเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกัน นักบินที่นั่งอยู่ในห้องนักบินจึงไม่ได้แค่ขับเครื่อง แต่เหมือนกับเป็นผู้บัญชาการสนามรบขนาดย่อมที่สามารถมองเห็นภาพรวมทั้งหมด สมรรถนะของเครื่องบินรุ่นนี้เริ่มจากการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล่องหนและระบบตรวจจับที่ทันสมัย เครื่องยนต์ที่ทรงพลังช่วยให้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมั่นคง การควบคุมมีความคล่องตัวสูงสามารถทำภารกิจโจมตีทางอากาศและทางพื้นดินได้ในลำเดียว จุดเด่นสำคัญคือระบบเรดาร์ AESA ที่มีความแม่นยำสูง และสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่าย CCISR ได้ทันทีหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามจะไม่รอดสายตา ในเรื่องการป้องกันตัวเองเครื่องบินขับไล่ไทยรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Warfare สามารถปล่อยสัญญาณรบกวนหรือแม้แต่สับสนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามทำให้การเข้าตีมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น จุดที่น่าทึ่งคือการผสมผสานเทคโนโลยีเหล่านี้กับหมวกนักบินที่สามารถแสดงผลข้อมูล 3 มิติแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบินข้อมูลจากโดรนหรือภาพถ่ายดาวเทียมทั้งหมดถูกฉายขึ้นมาตรงหน้าแบบไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า สำหรับพานกิจการรบเครื่องบินขับไล่ที่ติดตั้งระบบ CCISR สามารถทำหน้าที่ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีทางพื้นดินการลาดตระเวนข่าวกรอง หรือแม้กระทั่งการควบคุมฝูงโดรนจากระยะไกล การมีระบบนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการป้องกันประเทศที่ทัดเทียมกับชาติที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้นอย่างมาก ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของราคา โดยทั่วไปแล้วเครื่องบินขับไล่ที่มีระบบ CCISR จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าเครื่องบินรบทั่วไป ตัวเลขโดยประมาณอยู่ในช่วง 80-100 ล้านดอลลาร์ต่อลำหรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกราวๆ 3,000 กว่าล้านบาทต่อหนึ่งลำทั้งนี้ราคาจะแตกต่างไปตามอุปกรณ์เสริมและระบบที่ติดตั้งเพิ่มเติม หากต้องการชุดเต็มที่ประกอบด้วยระบบเรดาร์ขั้นสูง อาวุธปล่อยนำวิถีทันสมัยและเครือข่ายดาวเทียมครบถ้วนราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกแต่สิ่งที่ต้องเข้าใจคือการลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องบินหนึ่งลำ แต่คือการซื้อความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถป้องกันประเทศได้อย่างมั่นใจ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาค เราจะเห็นได้ว่าหลายชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มลงทุนในเทคโนโลยี CCISR มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือมาเลเซีย แต่สำหรับไทยแล้วการก้าวเข้าสู่ระบบนี้จะทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้นในด้านการป้องกันตนเอง และสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ อีกมิติที่สำคัญคือการบำรุงรักษาและการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ เครื่องบินที่ติดตั้งระบบ CCISR ต้องการเครือข่ายภาคพื้นดินที่แข็งแกร่ง ศูนย์ควบคุมภาคพื้นระบบดาวเทียมและทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในการดูแล ทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต้องวางแผนควบคู่ไปกับการจัดซื้อ ดังนั้นงบประมาณไม่ได้หมดแค่ตอนซื้อเครื่องบิน แต่ยังต้องเผื่อสำหรับการดูแลรักษาในอนาคต แต่หากมองในแง่ความคุ้มค่าเครื่องบินขับไล่ CCISR ไทยถือเป็นการลงทุนที่มีความหมาย เพราะมันไม่ได้ให้แค่กำลังรบทางอากาศ แต่ยังเพิ่มขีดความสามารถในการทำสงครามข้อมูลหรือ Information Warfare ที่เป็นหัวใจของศตวรรษที่ 21 เมื่อกองทัพอากาศสามารถควบคุมข้อมูล ข่าวกรองและการสื่อสารได้เหนือกว่าโอกาสในการชนะก็ยิ่งสูงขึ้น สรุปได้ว่า CCISR Thai Fighter Jet คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับยุทธศาสตร์การรบที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความเร็วความคล่องตัวการโจมตีและการป้องกันตนเองทุกอย่างถูกยกระดับด้วยระบบเครือข่ายอัจฉริยะ แม้ราคาจะสูงแต่ก็เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาวของชาติ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการที่กองทัพอากาศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุค CCISR แบบเต็มตัวคุณคิดว่าคุ้มค่าหรือไม่กับงบประมาณระดับนี้ คอมเมนต์บอกความเห็นกันได้เลย และอย่าลืมกดติดตาม AK Auto Drive เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและยานยนต์ในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า